ระดับปวสหนึ่งและสอง จำนวน ยี่สิบเก้า คน รวมจำนวน
วันนี้ก็มีความยินดีที่ ให้ผมมา มีโอกาสได้เริ่มต้นการฝึกอบรมนะครับ
จากมหาวิทยาลัยมหานครนะ มาศึกษาฉะนั้นพวกเราได้ประโยชน์นะฮะ เพราะ Solar Cell เดี๋ยวนี้มันถูกลงเรื่อยๆเรื่องปัจจุบันนี้จีนนะทำแผงมาขาย ละร้อยบาท ลองคิดดูนะถ้าเราจะทำอะไรสักสี่สิบวัตต์เนี่ย สว่างกว่าด้วยนะ แอล อี ดี สว่างกว่าเยอะเลย ไฟในอาคารเรียนไฟริมรั้ว หรืออย่างกล่องที่อยู่หน้ากล่องเหล็กเนี่ยเป็นโปรเจกต์นั่นสามสี่ร้อยบาทเพราะไฟโรงงานของอาจารย์เยอะ นะครับ ปีได้อะไร เดือนสามร้อยปีได้สามสี่พันบาทสิบปีได้สองสามหมื่นบาท Solar Cell ที่คุณเห็นอยู่หน้าเนี่ยเป็นแผงใช้ได้ยี่สิบห้าปีนะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้น้ำมันเบนซิน แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นพอแดดมาก็ได้ไฟไฟมาก็สูบน้ำเข้านานะครับพอสูบน้ำเข้านาเผลอแป๊บเดียวน้ำท่วมนาแล้วก็ท่อมันใหญ่หนึ่งนิ้ว ขายได้กำนันโต๊ะนะเขาเรียกว่ากำนันโต๊ะ ไม่มีสูบน้ำด้วยเบนซินแล้วนะ อบต.หนองสโหนได้รางวัลปีที่แล้วใช้พลังงานทดแทนเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี สูบน้ำเข้านาด้วยแผง Solar Cell เขาเป็นรถเข็นเลยนะรถเข็นแบบซาเล้งนะฮะแล้วเอาแผงวางมี แผงนี้ซื้อมาสี่พัน แต่ต้องวัดเป็นนะ เพราะที่มันวางขายร้อยแผงอะใช้ได้ไม่ถึงห้าสิบแผงที่เหลือห้าสิบแผงมันคือมันหลอกขาย บางทีคุณซื้อมาก็เป็นแผงเสียนะครับเป็นแผงเสียต้องระวังด้วยนะครับ ต่อมาอีกตัวนึงคือซิงเกิลนะครับให้ดู single single crystalline นะครับซิงเกิลนี้เป็นดวงสังเกตง่ายเป็นหกเหลี่ยมนะครับซิงเกิลนี้อยู่ในไอตัว amorphous ไอหมอนี่การจ่ายไฟจากแผง Solar Cell ครับลงมาที่แผงอินเวอร์เตอร์เพราะมันเป็นปั๊ม ดี ซี เรามีหลอด ดี ซี นะ หลอดไฟ ดี ซี นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเป็นหลอดไฟ ดี ซี หลอดไฟ ดี ซี เนี่ยพวกนี้สว่างมากนะครับสว่างถึงขนาดว่าเราเวลาเราไปบริจาคที่สำนักสงฆ์เนี่ยพระนี่ต้องเอาคาเรียกแปะในไฟปิดครึ่งหนึ่ง อินเวอร์เตอร์ก็ต้องใช้โหลดที่เป็น ดี ซี ถ้าเป็น เอ ซี เมื่อไหร่อย่างเช่นว่าดูทีวีใช้งานนี่คืออุปกรณ์ในบ้านคนคนอาบน้ำอาจจะมีสามคนสี่คนไอ้หมอนี่เป็นคนตักให้อาบ นะฮะเพราะนั้นต้องขอไฟจากตุ่มนี่คือตุ่มน้ำนะเขาไม่นิยมเอาอินเวอร์เตอร์มาต่อใต้ controller นะฮะพวกเราดูให้ดีนะครับ เขาจะขอไฟตรงนี้นะครับ นะครับหันไปทางขั้วบวก อ่ะ วันนี้จะซื้อแผง Solar Cell ในเว็บไซต์มันเอามาขายเรา แล้วเสร็จแล้วล่อใจมากเลย
เปลี่ยนซื้อได้ถ้าไม่เปลี่ยนเท่าเดิมอย่าซื้อนะครับแสดงว่าแผงนี้เสื่อมแล้วไม่เล่นกับแสงแดด เล่นกับไฟก็ได้ค่านี้ออกไปแสงแดดก็ได้ค่านี้อย่าซื้อ ข้อที่สี่นะฮะข้อตัดสินเลย ใครซื้อ Solar Cell ในเว็บไซต์ต้องมีสี่ข้อนะ ขณะที่อยู่ตรงแสงแดดข้างนอกนะฮะสมมตินะเอากระดาษตัดให้ได้สี่ส่วนของแผงบังแผงทีละส่วน พอบังปั๊บโวลต์ตกไหม พอออกโวลต์ขึ้น ชุดนั้นเซลล์นั้นใช้ได้เลื่อนมาอีกแถบหนึ่งบังปั๊บโวลต์ตกไหมถ้าเอากระดาษออกโวลต์ขึ้นแสดงว่าเซลล์ตรงนั้นใช้ได้ทำอย่างนี้ให้ทั่วทั้งแผงให้ของเขา ทำไม่ได้สี่ข้ออย่าซื้อนะครับโดนหลอกหมดนะแม้แต่อาจารย์เองสมัยก่อนยังโดนหลอกนะฮะซื้อสิบแผงให้ลูกน้องเช็คลูกน้องไม่ได้บังกันแต่อาจจะใช้ได้แค่หกสิบวัตต์เพราะไอ้ครึ่งมันขาดเซลล์หลังมันขาดสายวงจรมันขาดนะฮะ นะครับ ก็เป็นความรู้นะครับช่วงเช้าต่อไปนี้ ไม่อยากให้ใครโดนพ่อค้า Solar Cell ในเว็บไซต์หลอกนะแผง Solar Cell มันขายแพง นะครับเซลล์ นะครับถูกๆเดี๋ยวเราเห็นแล้วรีบคว้าซื้ออย่าอย่าใจร้อนนะ อย่าใจร้อนเช็คให้ได้สี่ข้อนี้ก่อน จำสูตรนี้ไว้สูตรหนึ่งนะ P เท่ากับ E คูณ I พวกเราคงเจอบ่อยๆนะครับจำไว้นะครับนิดนึงจำใส่สมองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ P เท่ากับ E คูณ I แล้วเดี๋ยว I เท่ากับ E นะครับ I เท่ากับ P หารด้วย E นะครับจำไว้แค่นี้พอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผ่านไปก่อนหน่วยเป็นวัตต์ I เป็นกระแส พวกเราเรียนไฟฟ้ามาแล้วนะครับนะโวลต์มีหน่วยเป็นโวลต์ Solar Cell จำไว้นะครับสิบสองโวลต์เสมอ บ้านเราหาแบตเตอรี่ยี่สิบสี่ยากนอกจากรถสิบล้อเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรกับ Solar Cell เวลาไปอยู่จังหวัดไกลๆให้นึกถึงยี่ให้นึกถึงสิบสองโวลต์ไว้เสมอให้ยี่สิบสี่ สิบสองโวลต์ไว้นะครับสิบสองโวลต์ ปั๊มน้ำก็จะไปหาปั๊มยี่สิบสี่เดี๋ยวหาหาแผงต่อยากปั๊มน้ำก็บอกมันว่าขอสิบสองโวลต์ ดี ซี หลอดไฟเวลาซื้อก็บอกสิบสองโวลต์ ดี ซี อย่าให้มันหยิบยี่สิบสี่มานะเดี๋ยวมันก็หลอกขายเราอีกยี่สิบสี่เราจะไปหาของที่ไหนนะครับ เราก็ต้องมาตัดมาต่อแผงวุ่นวาย อ่ะ controller ยี่ห้อ Bionic นะครับ ยี่ห้อนี้ใช้ในนะฮะใช้ในโครงการแล้วก็ปิดตอนเช้าด้วย photo switch อีกนะครับไปต่อกับสปอตไลท์ที่เป็นโหลดเจ็ดหลอดหลอดละสิบวัตต์ก็คือเจ็ดสิบใช้แผงแปดสิบวัตต์ พวกเราเห็น เห็นอะไรบ้างในกล่องเห็นเห็นอินเวอร์เตอร์ป่ะ หรือ อินเวอร์เตอร์ไม่มีมี controller อ่ะเห็น controller ป่ะ อินเวอร์เตอร์เขาออกไปเพราะว่า อยู่ที่โต๊ะเราแล้วนะอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้ทำไมต้องมีอินเวอร์เตอร์เขาเพราะไอ้ photo switch นี้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ photo switch ตัวนี้นะครับอ่ะปิดตู้ก่อนปิดตู้ Photo ตัวนี้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบแต่ถ้าใครทำโปรเจกต์ก็ไปซื้อ photo switch ดี ซี ก็มีแต่ถ้าเป็น ดี ซี เวลาเสียมันอยู่ต่างจังหวัดมันหายากแต่ถ้าไอ้หมอเนี่ยร้านไฟฟ้ามีขายตัวละสามร้อยเยอะแยะเลยนี้ไปให้อาจารย์เขาเป็นโปรเจกต์จบคณะของเขามหาวิทยาลัยเอเชียกันเอง อ่ะโอเคลงได้นะเดี๋ยววางลงก่อนโอเคพอเข้าใจนะคร่าวๆว่าการต่อกล่องแค่นี้เองนะก็สามารถจะนะจบปริญญาตรีได้แล้วนะครับ อ่ะโอเคครับดูรูปต่อนะฮะ อาจารย์ข้ามช็อตนี้ไปเลยนะทีนี้ อินเวอร์เตอร์ ที่ controller นะตรงนี้อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์นี่มีสองแบบแบบธรรมดากับแบบ pure sine ถ้าเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ปรินเตอร์นะฮะไม่ได้ใช้ตู้เย็น แล้วก็ปิดตอนเช้าด้วย photo switch อีกนะครับไปต่อกับสปอตไลท์ที่เป็นโหลดเจ็ดหลอดหลอดละสิบวัตต์ก็คือเจ็ดสิบใช้แผงแปดสิบวัตต์ พวกเราเห็น เห็นอะไรบ้างในกล่องเห็นเห็นอินเวอร์เตอร์ป่ะ หรือหรือมีอินเวอร์เตอร์อยู่ อินเวอร์เตอร์ไม่มีมี controller อ่ะเห็น controller ป่ะ อินเวอร์เตอร์เขาออกไปเพราะว่า อยู่ที่โต๊ะเราแล้วนะอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้ทำไมต้องมีอินเวอร์เตอร์เขาเพราะไอ้ photo switch นี้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ photo switch ตัวนี้นะครับอ่ะปิดตู้ก่อนปิดตู้ photo ตัวนี้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบแต่ถ้าใครทำโปรเจกต์ก็ไปซื้อ photo switch ดี ซี ก็มีแต่ถ้าเป็น ดี ซี เวลาเสียมันอยู่ต่างจังหวัดมันหายากแต่ถ้าไอ้หมอเนี่ยร้านไฟฟ้ามีขายตัวละสามร้อยเยอะแยะเลย ต่อหน้าแผงเลยไฟ ดีกว่าเก่าไหม อ่าเราเอาเอาสปอตไลท์ออกนี่เอาสปอตไลท์ออกอ่าเป็นไง อ่าอย่างนี้เราซื้อแผงนี้ได้ตัวนี้คือตัว controller นะครับ ตัวนี้เป็นสายไฟมาเข้าที่ออกมาจากที่นี่มาเข้านี่เข้าอินเวอร์เตอร์แปลงไฟเป็นสองร้อยสังเกตที่ไอ้ตัวนี้นีโอนิกยี่ห้อนี้รู้เลยว่าอินเวอร์เตอร์เพราะอะไรตรงนี้มีอะไรครับ ทำไมรู้เป็นอินเวอร์เตอร์มีอะไรเสียบอยู่ มีปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์มาเสียบอยู่ อย่างนี้รู้เลยและอย่างข้อที่สองอินเวอร์เตอร์ต้องใหญ่กว่า controller เสมอ เส้นนี้ขึ้นมาดูมันวนสายนะฮะที่ไอ้นี่จากแบตเตอรี่ขึ้นมานะฮะแบตเตอรี่ขึ้นมาที่นี่เส้นนี้ออกมาวนตรงนี้นะครับนะวนตรงนี้ ครับโลโก้ว่าแบตส่วนแบตแผงส่วนแผงแบตส่วนและมีคำว่าบวกลบ การต่อ Solar Cell อย่าผิดนะต้องต่อแบตเข้าแผงเออขอโทษนะต้องต่อแบตเข้าอะไรก่อน controller เราจะเอาสายบวกลบอ่ะดูที่บวกลบอันไหนครับ อ่ะหยิบสายเลยครับบวกลบมาแล้วก็นะบีบเข้าที่ controller อ่าดูบวกบวกคือแดงนะครับบวกคือแดงนะครับ นะครับ นะแล้วเอาปลายสายนะครับไปเข้าที่ controller นะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบ ประมาณ <laughs> เท่าไหร่ครับ แปดโวลต์แผงนี้ได้สิบเจ็ดโวลต์อยู่ในนีออนได้แค่ครึ่งเดียวนะครับถ้าคุณเอาส ปอตไลท์มาส่งตัวเนี้ยต้องได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สิบสอง โวลต์อ่ะแต่เราไม่ต้องส่งสปอตไลท์รู้กันพวกเรานะครับ ตอนนี้ องค์ได้แผงไม่ขาดใน โวลต์ได้ นะ แต่นี้ถ้าเกิดว่าอยากเอาจริงๆอีกทีอยากว่าแย่รูไหนก็ได้นะครับ ที่ดังปี๊ดเนี่ยคือไฟแบตไม่พอไฟโซล่าไม่พอมันเลยดังร้อง ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม นะครับมันฟ้องอ่ะมันฟ้องดังสัญญาณดังปี๊ดคือมันบอกไฟไม่พอ นั้นการต่ออินเวอร์เตอร์คือมันดีดที่ใครครับอินเวอร์เตอร์ดีดที่อย่างนี้เพราะรัฐบาลไม่โง่นะ พอเราทำขึ้นไปได้
Okay.